สวัสดีครับ หายไปนานนะครับผมประมาณอาทิตย์ได้นะครับบ่แม่นหยังนะครับผมโทรศัพท์พังครับโทรศัพท์ห้างนะครับผมเครื่องเก่านะครับไม่ใช่อะไรละครับผมจัดห้องส่งใหม่นะครับย้ายมาอยู่ห้องห้องนอนเก่าห้องเก็บของนะครับตรงนี้ก็ไม่มีแอร์นะครับเก็บของเก็บเสื้อผ้าเก็บของเก่านะครับบัดนี้ก็เลยคืนห้องรับแขกให้บ้านไปนะครับผมผมก็ย้ายมาอยู่คนเดียวตอนนี้ก็ติดแอร์ไปเรียบร้อยทีนี้ช่วงที่จัดของก็เอาโทรศัพท์ไปวางทับผ้าทีนี้ พลิกครับพลิกโป๊ะโทรศัพท์ตกโป๊ะว่ามันแตกบ่แตกครับมาอัดคลิปได้ มีภาพมีอะไรชัดเจนแต่ว่าไมค์ไม่เข้าอ้าวบัดนี้เสียบเสียบไมค์นอกอย่างเงี้ยไมค์สายอย่างเงี้ยไม่เข้าครับเสียงก็จะเบาเวลาผมมาแนะนำโน้ตอะไรก็จะ ไม่ได้ยินเสียงชัดเจนนะครับก็เลย ไปซื้อไมค์ครับไปซื้อไมค์ครับผมก็ได้รุ่นนี้ครับ Galaxy เอ สามสิบสอง ซื้อมาเรียบร้อยแล้วพอมาถ่ายอ้าวลืมเมืองครับบ่มื่นหูมื่นตาเอาแค่ไมค์ดังสุดท้ายแล้วทุกอย่างดีหมดนะครับไม่ผ่านอย่างเดียวก็คือ ถ่ายมาแล้วบลอครับผมสำคัญเลยครับหน้าไม่ใสไม่มีกำลังใจสอนนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ ไม่เอาครับบริจาคแฟนนะครับบริจาคแฟนก็เลยได้ตัวนี้ครับ Galaxy เอ เจ็ดสิบเอ็ด ที่ใช้อัดอยู่นี่นะครับก็พอดูได้นะครับผมระบบเสียงก็โอเคเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำโน้ตล่องแม่ปิงนะครับว่าหลายจังน้อยนะครับเพราะว่าบ่ได้มาโดนนะครับให้ว่าสะท้อนนะครับเนาะมันอัดอั้นตันใจนะครับผมเพราะว่าทุกอย่างก็ทำเพื่อช่องทำเพื่อทุกท่านนะครับผมอยากให้มีภาพสวยๆแล้วก็เสียงชัดๆนะครับเดี๋ยวเล่นให้ฟังก่อนนะครับล่องแม่ปิงหนึ่งรอบครับผม ฟังเลยครับ intro สักหน่อย intro ยาวนิดนึงนะครับผม เหมือนเดิมนะครับโป่งเฉยๆนะครับผมไม่ได้เสียบแอมนะครับเพราะว่าบ่มีบ่องให้เสียบครับผม จำโน้ตบ่ได้ โอเคครับเดี๋ยวไปดูโน้ตกันเลยครับผมโอเคทีนี้ก็มาต่อกันเลยนะครับสำหรับเพลงล่องแม่ปิงนะครับผมจะมีโน้ตอยู่ทั้งหมดหกท่อนนะครับผมไม่เยอะนะครับสบายสบายนะครับผมเพียงแต่ว่า จะวนเล่นซ้ำอยู่อย่างนี้นะครับผมแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ซาวที่เราได้มานะครับซึ่งของผมเนี่ยจะเอาซาวมาจากช่องสายแนนสตูดิโอนะครับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับแล้วก็โน้ตก็เลยต้องไปตามซาวนะครับเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับผมทีนี้ มาฟังกันเลยครับท่อนที่หนึ่งถึงท่อนที่สี่นะครับผมเริ่มครับ แค่นี้ครับผมโน้ตนะครับ เริ่มครับ ซอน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 ลาซอนมีซอน ลาซอนโด ซอนลาซอนโดซอนลาซอนโดมีเลซอนมี ซอนโดเลมีเลมีซอนมีเลโดเล ซอนโดเลมีเลมีซอนมีเลโดเล แค่นี้ครับผมอ่ะทีนี้มาดูทีละบรรทัดนะครับท่อนที่หนึ่งนะครับ เล่นให้ฟังก่อนครับ โน้ตครับ ซอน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 ลาซอนมีซอน ลาซอนโด แค่นี้ครับผม มาดูทีละตัวนะครับเริ่มจาก ซอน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 นะครับผม สังเกตนะครับจะมีเลขสามกำกับอยู่ข้างบนแล้วก็มีจุดๆๆนะครับนั่นก็หมายถึงว่าโน้ตสี่ตัวนี้นะครับเล่นสายสามนะครับเป็นเสียงต่ำนะครับก็คือ คันใส่เลขสามทุกตัวมันก็จะหลายเกินไปนะครับหลายตานะครับก็เลยใส่เลขสามไปแค่ตัวเดียวนะครับก็คือเป็นสายสามทั้งหมดนะครับซอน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 ก็คือตรงนี้นะครับ สายสามช่องที่สามนะครับเป็นเสียงซอนต่ำนะครับซอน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 แบบนี้นะครับ ลงขึ้นลงลงนะครับผมเอาใหม่นะครับ ซอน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  อีกรอบครับซอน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 ลาซอนมีซอน ลาซอนโด อ่ะโน้ตตัวถัดไปนะครับต่อจากซอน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 นะครับก็คือ ลานะครับลามีจุดข้างล่างก็หมายถึงเสียงต่ำนะครับเป็นสายเปล่าของสายสองนะครับผม อ่า ส่วนมีมีเลขสามกำกับ ก็จะเป็นสายสามสายเปล่าสังเกตนะครับผมที่เรารับรู้มาก็คือมีก็คือสายเปล่าของสายหนึ่งใช่ไหมครับตัวนี้ สายสามก็เหมือนกันเพราะว่าสายสามกับสายหนึ่งจะเป็นเสียงเดียวกันนะครับผม มีมี มีสายสามก็คือตรงนี้ครับ อ่า ทีนี้ ถัดไปนะครับในวงเล็บมีซอนก็คือสำเนียงพิณนะครับดีดมีสายสามแล้วตบมาที่ซอนสายสามก็คือตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ออกเสียงเป็นซอน ซอน ซอนนะครับผมก็คือมีซอน มีซอน โอเคถัดไป ลาซอนโดก็ลาตัวเดิมครับสายสองสายเปล่า ถัดไปซอนสายสาม ช่องที่สามแล้วก็โดคือลาโดนะครับทีนี้ลาโดก็คือลาสายสองสายเปล่า โดก็คือสายสองช่องที่สามตรงนี้นะครับ ทีนี้ดีดควบก็คือดีดลา ตบมาโดแค่นั้นดีดครั้งเดียวครับ ออกเสียงเป็นโด โด แบบนี้นะครับผมอ่ะทีนี้ช้าๆนะครับเอาใกล้ๆนิดนึงนะครับ ต่อเลยครับ โน้ตบอกไปหมดแล้วนะครับทีนี้จะเล่นให้ดูเลยนะครับผม เริ่มครับ ซอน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 ลาซอนมีซอน ลาซอนโดจุดๆคือกลอปิกนะครับผม อีกรอบครับ ซอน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 ลาซอนมีซอน ลาซอนโด อันนี้คือเล่นให้มีสำเนียงพิณแค่นั้นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือให้เพราะขึ้นนะครับถ้าเราไม่ถนัดนะครับหรือว่าเป็นมือใหม่มือใหม่จริงๆเลยนะครับผมก็แค่ให้เล่นโน้ตตัวท้ายแค่นั้นนะครับในวงเล็บให้ดีดแค่ตัวท้ายแค่นั้นนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซอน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 ลาซอนมีซอนลาซอนโด ซอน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 ลาซอนมีซอนลาซอนโด แค่นี้ครับผมโอเคต่อไป ท่อนที่สองครับ โน้ตก็ เหมือนเดิมนะครับโน้ตชุดเดิมนะครับเพียงแต่ว่า ตรงนี้ ช่วงท้ายนะครับตรงวรรคสุดท้ายนะครับมีซอนจะเป็นสายหนึ่งนะครับไม่ใช่เสียงต่ำก็คือเป็นเสียงปกติอ่ะ เล่นให้ดูเลยนะครับผม ท่อนที่สองครับ ซอนลาซอนโดซอนลาซอนโดมีเลซอนมี อีกรอบครับ โน้ตครับ ซอนลาซอนโดซอนลาซอนโดมีเลซอนมี โน้ตนะครับซอนตัวแรกสายสามนะครับผมซอน ถัดไปลามีจุดข้างล่างก็คือสายสองสายเปล่าครับ ในวงเล็บลาโดเหมือนเดิมนะครับผมลาโดนะครับแบบนี้นะครับอ่า โอเคก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเพิ่มเข้ามาก็คือ วรรคสุดท้ายนะครับมีเลซอนมีนะครับมีตัวแรกก็คือสายเปล่าของสายหนึ่งพูดง่ายๆถ้าไม่มีอะไรกำกับก็คือเป็นเสียงกลางก็จะมีก็จะหมายถึงสายหนึ่ง สายเปล่านะครับผม ถัดไปเลนะครับก็คือสายสองช่องที่สี่ตรงนี้ครับ ทีนี้ในวงเล็บนะครับผมมีซอนนะครับก็คือดีดมี และตบมาที่ซอนสายหนึ่งช่องที่สามนะครับตรงนี้นะครับมีซอนนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือมีและกอปิก เอาใหม่นะครับช้าๆนะครับ โน้ตครับ ซอนลาซอนโดซอนลาซอนโดมีเลซอนมี สังเกตนะครับเวลาผมเล่น ซอนลาซอน โด ผมจะใช้นิ้วกลางมาช่วยเพื่อจะไม่ต้องปล่อยนิ้วชี้ลงมากดโดถ้าเราปล่อยนิ้วชี้เสียงซอนตัวนี้ก็จะห้วนหายไปเลยประมาณนี้นะครับ ถ้าปล่อยนิ้วชี้มากดนะครับจะเป็นแบบนี้ซอนลาซอนโดซอนลาซอนโดเนี่ย เสียงซอนก็จะห้วนไปเลยแต่เราไม่ปล่อยซอนนะครับ ซอนลาซอนโดซอนลาซอนโดมีเลซอนมี แบบนี้เสียงก็จะกังวานอยู่ตลอดนะครับผมเอาอีกสักรอบช้าๆนะครับ หรือถ้าไม่ถนัดก็แบบนี้เลยครับ ซอนลาซอนโดซอนลาซอนโดมีเลซอนมี แค่นั้นเองนะครับผมโอเค ต่อไปท่อนที่สามครับ เล่นให้ฟังก่อนครับ อีกรอบครับ โน้ตครับผม ซอนโดเลมีเลมีซอนมีเลโดเล อ่ะมาดูโน้ตนะครับตัวแรกนะครับท่อนที่สามนะครับซอนก็คือมีซอนนะครับมีซอนเป็นสายหนึ่งเป็นเสียงปกตินะครับมีตัวแรกสายเปล่านะครับ ไม่ต้องกดนะครับสายหนึ่งนะครับผมส่วนซอนก็คือสายหนึ่งช่องที่สามตรงนี้ครับ ทีนี้เส้นควบนะครับมีซอนก็คือดีดครั้งเดียวนะครับดีดลงไปครั้งเดียวออกสองตัวโน้ตนี้เลยนะครับผมก็คือมีกับซอนดีดมีแล้วตบมาซอน สังเกตนะครับผมจะดีดแค่ครั้งเดียวนะครับ เห็นไหมฮะ ซอน ซอนดีดมีแล้วตบมาซอน นี่ครับก็ออกมันก็จะสำเนียงก็จะออกเป็นซอน ต่อเลยครับซอนโดเลมี เลมีซอนมีเลโดเล ตัวควบตัวต่อไปนะครับก็คือวรรคสุดท้ายนะครับโดเลนะครับโดเล โดก็คือตรงนี้ครับสายสองช่องที่สามตรงนี้นะครับผมส่วนเลก็คือสายสองช่องที่สี่ตรงนี้ครับ ก็คือดีดโดและตบมาที่เลแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ออกเสียงเป็นเล เล เล นะครับผมเอาใหม่นะครับช้าๆเลยนะครับทีนี้นะครับผม ท่อนที่สามครับ จบที่กรอปิกนะครับจุดจุดจุดอีกรอบครับ ซอนโดเลมีเลมีซอนมีเลโดเล โอเคต่อไปครับผมท่อนที่สี่นะครับเล่นให้ฟังก่อนครับ โน้ตนะครับ ซอนโดเลมีเลมีซอนมีเลโดเล โน้ตตัวแรกนะครับซอนนะครับสายสามเหมือนเดิมนะครับซอนโดเลมีเลมีซอนมีเลโด เล อีกรอบครับ ซอนโดเลมีเลมีซอนมีเลโดเล โอเคตัดภาพสักหน่อย ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นท่อนที่ห้ากับท่อนที่หกนะครับสองท่อนนะครับผมเล่นให้ฟังก่อนครับ โน้ตนะครับซอนลาโดเล มีซอนเลมีซอนเลมีเลโดลาโดเลมีซอนลาซอนลาลาโดลาซอนมีซอน ทีนี้บรรทัดสุดท้ายนะครับที่เป็นตัวสีแดงนะครับก็คือเป็นอันเดียวกันกับท่อนที่หกนะครับแต่ว่าเล่นคนละแบบเฉยๆนะครับผมสรุปแล้วก็คือเล่นหนึ่งถึงหก ไปวนซ้ำรอบที่สองจะไม่เล่นท่อนที่หกให้เล่นตัวสีแดงนะครับผมแล้วก็ไปวนซ้ำแบบปกติเล่นท่อนที่หกสลับกันนะครับผมแล้วก็รอบต่อไปก็ท่อนที่หกให้เปลี่ยนเป็นสีแดงจะวนแบบนี้นะครับเปลี่ยนเฉพาะท่อนที่หกนะครับผมงงบ่ครับงงบ่ครับก็คือรอบแรก เล่นหนึ่งถึงหก รอบที่สอง เล่นหนึ่ง มาถึงห้าแล้วก็เล่นตัวสีแดง แทนท่อนที่หกแค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็จะวนสลับกันแบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเล่นท่อนสีแดงให้ฟังก่อนนะครับเริ่มครับ โน้ตนะครับโดเรมีซอนลาซอนลาโดเร มีเลโด โอเคทีนี้มาดูทีละท่อนนะครับผมเริ่มจากท่อนที่ห้านะครับท่อนที่ห้านะครับผม อ่ะตัดภาพดีกว่า เริ่มครับท่อนที่ห้านะครับผมเล่นให้ฟังก่อนครับ แค่นี้ครับผมอีกรอบครับ โน้ตนะครับ ซอน ลาโด เล มีซอนเลมีซอนเลมีเลโดลา อ่ะมาดูทีละตัวนะครับซอนตัวแรกนะครับก็เหมือนเดิมนะครับมีเลขสามกำกับก็หมายถึงเสียงต่ำสายสามช่องที่สามครับผมแล้วก็กอปิกนะครับผมถัดไปลาก็คือสายเปล่าของสายสองนะครับแล้วก็กอปิก ทีนี้ถัดไปในวงเล็บนะครับ เป็นสำเนียงพิณนะครับให้ดีดควบระหว่างลากับโดนะครับผมลาก็คือสายเปล่าสายสอง โดก็คือสายสองช่องที่สามตรงนี้ครับผมก็จะเป็นโดแบบนี้นะครับ ถัดไปนะครับเล สายสองช่องที่สี่ตรงนี้ครับ ต่อไปนะครับผม มีซอนเลมีซอนเลมีเลโดลานะครับผมแบบนี้นะครับ มันก็จะบอกยากหน่อยนะครับผมให้ดูมือแล้วก็จำสำเนียงจำเสียงนะครับผมจะง่ายหน่อยนะครับ อ่ะเอาวรรคสุดท้ายนะครับผม มีตัวแรกก็คือสายเปล่าสายหนึ่งนะครับ ถัดไปในวงเล็บนะครับมีซอนก็เหมือนเดิมครับมีซอนดีดมีแล้วตบมาที่ซอนตรงนี้นะครับผม ออกเสียงแบบนี้ครับซอน ซอนนะครับผมเอาใหม่นะครับมีซอนเลซอนเลมีเลโดลาแบบนี้นะครับโน้ตครับ มีซอนเลซอนเลมีเลโดลา อีกรอบครับ ทีนี้เอาทั้งบรรทัดเลยนะครับท่อนที่ห้าครับเริ่มครับ อีกรอบครับ ซอน ลา โด เล มีซอนเลมีซอนเลมีเลโดลา โอเคต่อไปท่อนที่หกนะครับ เล่นฟังกันครับ โน้ตครับ โดเรมีซอนลาซอนลาลาโดลาซอนมีซอน ดูทีละตัวนะครับโดเรมีปกตินะครับโดเรมีถัดไป ซอนลา ซอนลาแค่นี้นะครับผมซอนก็คือมีซอนนะครับส่วนลาก็คือซอนลาอันเดียวกันนะครับผมหรือว่าถ้าเล่นไม่ได้จริงๆก็ไม่ต้องใส่สำเนียงก็จะเป็นแบบนี้ครับโดเรมีซอน ลาแค่นี้ครับผมเล่นโน้ตตัวสุดท้ายนะครับเอาใหม่ครับ โดเรมีซอน ลา ทีนี้ถ้าใส่สำเนียงพิณก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โดเรมีซอน ลา อีกรอบครับโดเรมีซอน ลา ถัดไปครับวรรคสุดท้ายนะครับเล่นให้ฟังกันครับ โน้ตครับ ซอนลาลาโดลาซอนมีซอน เหมือนเดิมนะครับเพิ่มเข้ามานะครับคือลานะครับผมลืมบอกนะครับลาไม่มีสัญลักษณ์ใดๆก็หมายถึงสายหนึ่งช่องที่สี่ตรงนี้นะครับ เป็นเสียงลานะครับผมทีนี้ถัดไปนะครับลาโดนะครับลาโดก็คือดีดลาตรงนี้นะครับผม แล้วโดมีจุดข้างบนก็คือสายหนึ่งช่องที่หกตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นแบบนี้นะครับลาโดนะครับเอาใหม่นะครับวรรคที่สองท่อนที่หกนะครับ ซอนลาลาโดลาซอนมีซอน อีกรอบครับ ซอนลาลาโดลาซอนมีซอน ทีนี้ทั้งบรรทัดนะครับท่อนที่หก ทีนี้ต่อไปนะครับโน้ตตัวสีแดงนะครับก็คือจะมาเล่นแทนท่อนที่หกเวลาเล่นซ้ำอีกรอบนะครับแบบนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับช่วงแรกนะครับโดเรมี ซอนลาซอนลาโดเร มีเลโด อีกรอบครับ ทีนี้เรามาดูโน้ตทีละตัวนะครับ โดเรมีซอนลาตรงนี้ไม่ต้องบอกนะครับเพราะว่าเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับท่อนที่หกข้างบนนะครับช่วงแรกวรรคแรกนะครับผมจะมาบอกเป็นวรรคที่สองนะครับวรรคที่สองซึ่งจะต่างกันนะครับกับท่อนที่หกแบบนี้นะครับ ซอนลาโดเร มีเลโด อีกรอบครับซอนลาโดเร มีเลโด อีกรอบครับ โน้ตตัวแรกนะครับซอนก็คือ สายหนึ่งช่องที่สามครับผมส่วนลานะครับ จะเป็นสายหนึ่งช่องที่สี่ตรงนี้นะครับผม ทีนี้ โดนะครับโดเพิ่มเข้ามาโดมีจุดข้างบนนะครับเป็นเสียงสูงสายหนึ่งช่องที่หก ตรงนี้ครับ ถัดไปนะครับโดเลในวงเล็บนะครับผมก็คือโดตัวแรก สายหนึ่งช่องที่หกส่วนเลมีจุดข้างบนนะครับจะเป็นสายหนึ่งช่องที่เจ็ดตรงนี้นะครับ ถัดไปอีกก่อนนะครับผมเพิ่มมีเข้ามานะครับมีมีจุดข้างบนเป็นเสียงสูงนะครับจะอยู่สายหนึ่งช่องที่แปดตรงนี้ครับผม โดเลมีแบบนี้นะครับผมอ่ะ เอาใหม่นะครับ วรรคที่สองนะครับโน้ตตัวสีแดงนะครับเริ่มครับ ตำแหน่งนิ้วแล้วแต่เรานะครับบางทีผมก็จับไม่เหมือนเดิมนะครับช้ามากนะครับต้องเล่นเร็วๆนิดนึงเอาใหม่นะครับ ซอลลาโดเล มีเลโด สังเกตนะครับโดเลก็คือดีดโดและตบมาเลแบบนี้นะครับ เป็นสำเนียงพิณแค่นั้นเองนะครับ ถ้าไม่เล่นก็คือดีดเลไปเลยไม่ต้องดีดโดแค่นั้นเองนะครับผมแบบนี้นะครับซอลลาโดเล มีเลโด แต่เวลาเราฟังในสำเนียงพิณเขาจะออกเป็นซอลลาโดเล มันก็เลยต้องใส่เป็นเล เล กับเลคนละนะครับเลกับเลเห็นไหมเลกับเลนี่คนละ อ่ะทีนี้ ทบทวนทั้งหมดเลยนะครับสองรอบครับผมเริ่มครับ ทีนี้เพิ่มท่อนสีแดงเข้าไปจะเป็นแบบนี้ครับแทนท่อนที่หกนะครับ โอเคนะครับก็จบไปนะครับผมบางทีก็ถ้าเล่นช้าจะจำตำแหน่งนิ้วผมบางทีก็ไม่ถูกนะครับเพราะว่าถ้าเล่นช้าแล้วมือเราจะไม่รู้ว่าควรจะเล่นยังไงถ้าพอเล่นเร็วแล้วมือมันจะไปในแบบที่ถนัดเองนะครับผม นี่ครับผมตอนจบนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวต้องจัดห้องใหม่นะครับรู้สึกว่ายังไม่ลงตัวนะครับยังบ่ค่อยคล่องยังบ่ค่อยถนัดปานใดประมาณนั้นนะครับผมก็ไปฝึกกันนะครับผิดพลาดประการใดคลิปนี้นะครับยังไม่ลงตัวเท่าไหร่กับมุมกล้องหลายๆอย่างนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ